สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมครับยามเช้าๆ วันนี้มา ยามเบ็ดครับ มาดูเบ็ดเนาะใส่เบ็ดไว้เมื่อคืนนะครับ บรรยากาศเช้าๆ กับทุ่งนาเขียวๆครับ เดี๋ยวรับชมไปพร้อมกันครับจะได้ตัวไหม ใส่ไว้ในนาเนาะ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ หลุดซะเนาะหลุดซะเนาะ หลุดซะเนาะ ได้ตัวแล้วครับ โอ้ โหมันโดนปลาอะไรมากิน ช่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขึ้นกันครับ นกร้องดีนะ เราเต็มปากนะ รับชมกันต่อครับ <coughs> โหคันนี้ก็ลอยกินนะครับ จะหลุดครับ พัน เบ็ดม้วนเลยครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรกินครับอันนี้ผมใส่เขียดไว้เมื่อคืน เขียดตัวเบลเลอร์เลย น้ำรั่วแล้วนะครับ เขียดลอยเลย รับชมบรรยากาศไปพร้อมกันครับ ได้ตัวเดียวเลยนะครับ ผมใส่ไว้19หลังนะครับ โอ้โหน้ำแห้งแล้ว โอ้ปลาช่อนใหญ่ติดครับนู่นครับมองไปก็เห็นครับ นู่นเนาะเดี๋ยวไปดูกันครับ น้ำยุบครับเมื่อวานนี้มันมีน้ำนะครับบนนี้ ยังใส่น้ำขาด โอ้โหตัวนั้นตัวเบลเลอร์เลยครับ น้ำแห้งห้อยอยู่นี่ครับ เห็นไหมครับขาวๆนะครับ โอ้ตายครับตัวนี้ โอ้น้ำยุบหมดเลย นี่ครับ กินคันงงเลยนะครับ ธรรมดาน้ำถึงนี่ครับนี่ ถึงตรงนี้เนาะ อันนี้ยุบไปเยอะเลยครับ เดี๋ยวต้องปิดใหม่ครับตายแล้วนะครับ ครับ ได้2ตัวแล้วนะครับ ลุ้นต่อครับ นี่เหยื่อปูนะ อันนี้ล่ะ โอ้โหน้ำยุบหมดเลย นี่เหยื่อปูนะครับ ลอยกินไปแล้วครับแต่ว่า ไม่ติด นี่ก็ไม่ติดนะครับ โอ้ กบ นู่นก็ ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวไปดูทางน้ำแห้ง นี่ครับน้ำขาดตรงนี้ครับ โอ้เลื่อน โอ้โหช่องหมดเลยครับเดี๋ยวต้องปิดน้ำครับ เดี๋ยวดูเบ็ดก่อนเนาะ ปลามาออก อันนี้มันไปลงคลองนะครับ ใส่ไว้ในคลองด้วยนะครับ ไม่ติดเลยนะครับในคลองนี่ อันนี้งงๆครับเดี๋ยวลอง ร้อยครับไปแล้วไปแล้วขาด ซะเนาะ ขาดไหมขาดไหม ปลาอะไรนะ โอ้ปลาช่อนครับ ขาด เดี๋ยวขึ้นกันครับ มินนะ ขาดซะเนาะ อันนี้เกาะมินนะครับโอ้โหเดี๋ยวหลุด ได้แล้วครับ4ตัวครับ เกือบหลุดเนาะเมื่อกี้เนาะ เกาะมุมปากนิดนึงครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะ ปีนี้ข้าวงามนะ สูงท่วมหัวแล้ว นี่ผมยืนอยู่บนคะนา จักรแล้ นี่ก็ติดนะครับเรียบร้อยครับน่าจะตายนะครับ อาปากอยู่เลย ตายนะครับ น่าจะเพิ่งตาย ได้1 2 5ตัวครับวันนี้ หมดแล้วครับเบ็ด19หลังครับ กับบรรยากาศนะ ปีนี้ข้าวงามครับ นี่นะปลา ข้าวงามมีปลาครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวเก็บกลับบ้านครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ขอบคุณมากครับ